ทำไร่ทำนารายได้มันบ่แน่นอน
ผลผลิตก็ได้พ่องบ่ได้หลาย
ถึงเวลาแล้วต้องเปลี่ยน
แล้วต้องเปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนจากชุมชนที่มีอาชีพทำการเกษตร มาเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมค่ะ
ตั้งแต่มีการท่องเที่ยวโดยชุมชนทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
มีความสุข บ่เครียด บ่ต้องตากแดด อันนี้ปี้ปลื้มขนาดเลยเจ้า
จากการเป็นเครือข่ายธุรกิจคุณธรรม การใส่ใจและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่เป็นหัวใจหลักที่ทางชุมชนให้ความสำคัญ และอยากส่งต่อเจตนารมณ์ให้กับผู้ที่สนใจ และผู้ที่มาศึกษาดูงาน พร้อมปลูกฝังให้รู้จักกับการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ในส่วนของการส่งเสริมและขับเคลื่อนชุมชนนั้นกระผมในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มและเป็นแกนนำของกลุ่ม ก็อาศัยหลักการของการเสียสละ และอดทนในการทำงาน เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นเยี่ยงอย่างกับกลุ่มชาวบ้านที่จะได้ ทำงานร่วมมือร่วมใจ เพื่อเกิดความสามัคคี เกิดความเข้มแข็งและการพัฒนาที่ยั่งยืนกับชุมชนบ้านปางห้า
การที่ทุกคนมองเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน และเห็นประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นการขับเคลื่อนโครงการชุมชนท่องเที่ยวบ้านปางห้า ที่เปลี่ยนชุมชนให้เป็นชุมชนเข้มแข็ง สามารถนำไปต่อยอด และเป็นต้นแบบในการพัฒนาองค์กรอื่นได้อย่างยั่งยืน
เรามีการพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนท่องเที่ยว จนเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว และได้รับการโหวตติด1 ใน 10 สถานที่ห้ามพลาดเมื่อมาเชียงราย และเพิ่งได้รับรางวัลกินรีทองคำสาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ค่ะ
จากการประสานความร่วมมือทำให้ปัจจุบันคนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ครอบครัวมีความสุข คนในชุมชนมีความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวกัน และมีพลังที่อยากจะพัฒนาสิ่งดีๆในชุมชนให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ปางห้าหน้าใสใยไหมทองคำห้ามพลาด